สวัสดีครับมื้อนี้ผมมานะครับมึงขอบ ควายงามพี่น้อง ควายงามนะครับ เจ เอส ฟาร์ม เนาะกับหมู่สองทุ่งศรีเมืองสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่งครับเก้า ห้า เก้าพี่น้อง ตั้งอยู่นั่งครับ บ้านน้องบ้านผือโป้ดหมู่ที่สองครับทุ่งศรีเมืองสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดพี่น้องควายงามครับ เจ เอส ฟาร์ม พี่น้อง สนใจบ่ครับพี่น้องมาเมืองกับผมนี่นะครับ มีแต่แต่ตัวมีแต่ตัวงามๆพี่น้อง นี่แหละครับควายสายพันธุ์ดี นะครับสายพันธุ์ดี หน้าตาดีนะพี่น้องมันกับสะอาดที่ครับผมนี่นะครับ นี่แหละครับควายเนาะพี่น้อง มีแต่ตัวงามๆเพิ่นว่าควายปากใหญ่ตีนใหญ่เท้าใหญ่นะครับกินยาดีครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับไปเรียกพี่น้องบ่ขาดทุนนะครับมีแต่ได้ครับได้นะครับผมนี่ นั่นแหละครับผมทั้งหมดมีอยู่แปดตัวเนาะมีอยู่แปดตัวแปดตัวพี่น้องนี่แหละครับ นี่ครับกล้วยคำกล้วยคุณเพิ่นว่าพี่น้อง เอาไปเลี้ยงเอาไปทำพันธุ์ พระเจ้าไหนก็บ่ขาดทุน นะครับนี่นะกล้วยกินหญ้าดีก้นคือกันครับผม เจ้ากล้วยเจ้าไรนะครับตีนใหญ่เท้าใหญ่นะครับหัวใหญ่ดากใหญ่พี่น้องดากใหญ่ก้นใหญ่อีตูหมูใหญ่เพิ่นว่าเนาะครับซื้อโลดเลี้ยงโลดนะครับพระเจ้าไหนก็บ่ขาดทุนเพิ่นว่าออก ออกลูกง่ายนะครับ คนก็คือกันเนี่ยครับผมเอาเชื่อ <laughs> กินง่ายนอนง่ายนะครับกินบ่เรียกไปใส่ก็ไปได้นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ นะครับไปใส่ก็กินยากพี่น้องเห็นนั่นก็มิตรหีก็ผีพี่น้องจ้อยปันปลาตอง นะครับนี่แหละครับมีทั้งหมดแปดตัวแปดตัวนะครับอ่านี่ครับ ไอ เอฟ ซี มึงไงพี่น้องมึงนี่นะครับ นี่นะครับลูกน้อยนะครับดูดนมตวบตวบอยู่พี่น้อง นี่นะครับอ่าดูดนมตวบตวบอยู่นะครับทั้งหมดแปดตัวนี่นะครับครับมีเจ้าของเหมือนกับผมนี่ นี่นะครับนี่ครับเจ้าของมาเจ้าของฟาร์มนะครับ เจ เอส ฟาร์มพี่น้อง ตั้งอยู่ยังบ้านผือโป้ดหมู่ที่สองเนาะ ทุ่งศรีเมืองสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับ ถามว่าราคาเนาะราคานี่นะครับนับตั้งแต่สามหมื่นนะพี่น้องจนหอด หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับสนใจเนาะครับสนใจมาเมืองได้นะครับที่บ้าน ผือโป้ดหมู่ที่สองเนาะครับบ้านคุณคุณพ่อบ้านแม่จันก็ได้ครับผมบ้านผือโป้ดนะครับทางนั้นประถูกเรามาประถือพี่น้อง แทงใต้เพจผมใต้คลิปผมก็แล้วกันนะครับตั้งช่องยูทูบครับพี่น้องครับ สมชายคนร้อยเอ็ดนะครับเพจข่าวสาระบันเทิงพี่น้องช่องทิกตอกสมชายคือกันพี่น้องสามช่องทางนะครับทางเพจทางไลน์ก็ได้ครับผม ปัญหาพยานโสดหาง่ายๆครับหาในโทรศัพท์บ่ต้องไปเฮี้ยนก็ได้ดอก นะครับนี่นะครับอุ้ยนี่ครับนี่ครับโคมพี่น้องอยู่นี่ครับมีสองโคมพี่น้องสองโคมนะครับสองโคมนี่นะเพิ่นว่านี่นะครับสองโคมนี่นะครับ นี่ครับ แสนสองหมื่นบาทพี่น้อง นี่นะครับแสนสองหมื่นบาทนี่ครับตัวน้อยๆพี่น้องนี่ครับงามๆเพิ่นว่านะครับ เพิ่นว่าเขาให้แล้วสามหมื่นบ่ขาย เพิ่นว่าจะได้ห้าพุ่นแล้วครับผมนี่ห้าหมื่นนะครับแสนสองพี่น้องห้าหมื่นครับเป็นแสนเจ็ดพี่น้องบ่แพงครับแต่ละโคมเนี่ยพี่น้องนะครับบ่แพงนะครับซื้อวัวซื้อควายพี่น้อง บดประท่านถูกครับผมดีกว่าซื้อรถนะครับซื้อรถราคาล้านสองล้านซื้อมาแล้วพี่น้องเอ้ยจะบ่ได้บ่เลยครับผม แม่นเอาไปขึ้นเพิ่นก็บ่ให้ขึ้นพ่อล้านพี่น้อง <laughs> นะครับซื้องัวซื้อควายนะครับซื้อมาเมื่อนี้นะครับมื้ออื่นได้กำไรนะครับซื้อมาแสนได้กำไรบ่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นบาทพี่น้องผมไปเห็นพี่น้องซื้อมาเนาะครับซื้อมาตัวละสามแสนนะครับเอามาลงปั๊บพี่น้องยังมาถามเจ้าซื้อมานายไปไหนครับซื้อมาสามแสนคอยสามแสนสองหมื่นมันว่าปฏิตัวพี่น้องบ่พอชั่วโมงครับได้แสนนะครับได้สองหมื่นนั่นแหละครับผม เพราะว่าค่างัวค่าควายเฮ็ดจังไหนกับบ่ บ่จนเฮ็ดจังไหนกับบ่ถูกพี่น้อง นะครับภาพนะครับ ให้พี่น้องมันครับด้านหลังกับพี่น้องครับครับนี่ครับ นี่นะครับ มันก็เลยครับประธานด้วยครับว่าขั้วเจ้าใดก้นใหญ่ดากใหญ่อีตูมัวใหญ่พี่น้องเสือลวดเลี้ยงลวดนะครับ เฮ็ดจังไหนนะครับกับบ่ถูกจังใดกับบ่จนนะครับมีแต่ได้กลับได้ นะครับเพิ่นว่าเนาะครับว่าเพิ่นว่าไปค่าสามปีพี่น้องไปค่าสามปีบ่ต่อหิมสามน้องเพิ่นว่าเนาะผู้เฒ่าเพิ่นว่านะครับโบราณโบราณเพิ่นว่า ไปค้าไปขายสามปีไปกรุงเทพ กับผู้เลี้ยงควายอยู่บ้านนะครับสามตัวควายแม่นี่แหละพี่น้องเอามาใส่กันหนึ่งพี่น้องสู่ผู้เลี้ยงควายบ่ได้นะครับผม ผู้เลี้ยงคนไปจนเลื่อมพี่น้องเสียแต่เงินแห่ค่าเช่าป่อมๆนะครับผลสุดท้ายออกเปรียบขั้นหนึ่งอยู่ดอกว่าบัดคนมามีแต่ตู้เสียผ้าเต็มอยู่พี่น้อง <laughs> แต่ว่ามีเงินบ่พอหมื่นมาบ้านครับผม ครับนี่คือครับนี่คือเรื่องจริงพี่น้องเรื่องจริงเนาะครับเรื่องจริงพี่น้องสนใจอยากมาเมืองนะครับ มาบ่ถือครับคอมเมนต์ใต้เพจผมใต้คลิปผมเนาะครับอ่านะครับสมชายคนร้อยเอ็ดพี่น้องทั้งช่อง YouTube ก็แล้วกันเนาะครับทางเพจก็มีพี่น้องทางเพจทาง TikTok ก็ได้นะครับได้เมดกูอันกูแนวนะครับ นี่ครับ เจ เอส ฟาร์ม พี่น้อง หมู่สองครับทุ่งศรีเมือง อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเอาโทษครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้าพี่น้อง นี่นะครับเบอร์โทรเพิ่นเนาะครับติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้อง อ่าแต่ว่าเด็กๆก็หยุดไปแน่ละเพิ่นนอน ไม่เป็นว่าตีตีสามก็โทรมาได้ครับ <laughs> นี่นะครับ ครับผมสะอาดดีครับผมนี่นะครับปากใหญ่นะครับพี่น้องนะครับกล้วยนี่ปากใหญ่หัวใหญ่ครับหลังใหญ่หลังเปนี่ครับพี่น้องถ้ามี บาดเราเอิดว่ามีไฟเนาะครับอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเพิ่นว่าหาบเงินหาบทองนี่ครับนี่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 ครับนี่เห็นบ่ครับ นี่นะครับตัวใหญ่นะครับหน้าใหญ่หัวใหญ่เขาใหญ่งามนะครับกำลังหลุ่นๆพี่น้อง นี่แหละครับรับตั้งแต่สามหมื่นบาทหอดแสนสองหมื่นพี่น้องอ่ะนี่นะครับต้องการนะครับต้องการ ต้องการมาติดต่อได้กับคุณบ้านคุณพ่อบ้านแม่จันบ้านผือโพดเนาะครับหมู่ที่สองนะครับมาหาง่าย นะครับหาง่ายพี่น้อง แต่ละบ้าน กับพ่อเนี่ยบ้านแม่จันบ้านผือโพดว่าสั่นพี่น้องอ่ามาหา ถามในง่ายๆก็มีผู้เดียวนั่นละมาบ่ถือครับความเมนใต้คลิปผมใต้เพจผมกันแล้วกัน นี่นะครับมึงนะผมนี่ นี่ครับ แต่ละตัวพี่น้องเอ้ยนะครับ เสืองัวเสือควายนี่นะครับ อยู่นี่ราคาบ่พอล้านหรอกครับ หันไปซื้อรถพี่น้องล้านหนึ่งซื้อมือนี่ครับอีกบ่เกินสองปีสามปีพี่น้องขายได้บ่เกินเจ็ดแสน อีกสี่ห้าปีพี่น้องอีกสิบปีเนาะเขาให้ละแสนสองพี่น้องค่ารถครับรถรถแต่ว่างัวควายนะครับ ถ้าพี่น้องเลี้ยงอยู่นี่นะครับนะครับอยู่นี่แปดตัวแปดตัวพี่น้องจะซื้อมดไปเลี้ยงนี่ครับ ประมาณห้าปีพี่น้องผมว่าได้บ่ต่ำก็สามล้านบาทนะครับมีแต่ได้กับได้เด้อครับผมบ่ต่ำก็สามล้านบาทนะครับ นี่นะครับเพิ่นว่าเนาะไปค่าสามปีบ่ต่อหีสามน้องเพิ่นว่าเนาะครับประธานโทษกับผมเป็นคำโบราณโบราณเพิ่นว่าถ้า ตาปูตาปูนะครับเป็นเรื่องจริงพี่น้องเป็นเรื่องจริงนะครับบ่ได้บ่เล่นบ่ได้บ่ลามกจุกกระเปียดอีหยังนะครับเพจผมชีพผมนะครับบ่ได้บ่ลามกบ่ได้บ่เสี่ยงกับกฎหมายนะครับถ้าไม่ถูกต้องตามกฎชุมชนเสมอเนาะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยขอบคุณพี่น้องกุมหม่องกบอนอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะครับขอบคุณนะครับเจ้าของฟาร์มเพื่อนพี่น้องนี่นะครับที่อนุญาตให้ผมนะครับนี่นะครับแต่ถ่ายวิดีโอลงคลิปนะครับมีสาระนะครับ หากว่าคลิปผมมีสาระนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยพี่น้องนะครับ กล้วยเนี่ยนะครับขายจริงนะครับขายจริงครับไม่ได้เบ้าเหรียญพี่น้อง ตั้งแต่สามหมื่นบาทหอดแสนสองหมื่นพี่นี่พี่น้อง นี่ครับ คูนี่ครับคูนี่ครับแสนเจ็ดหมื่นพี่น้องนี่นะครับโคมนี่พี่น้องโคมนี่นะหนึ่งโคมครับสองโคมนะครับสามโคมสี่โคมพี่น้องนะครับ ตั้งแต่ลูนกับพ่อกินนะพี่น้องนี่บ่ครับตัวใหญ่ตัวงามนะครับสายพันธุ์ดีเนาะครับกล้วยเป็นเอามาเลี้ยงนี่ครับว่าเป็นกล้วยมาลอกจอกแก๊กนะครับเป็นกล้วยมีสายพันธุ์นะครับเป็นกล้วยมีสายพันธุ์กล้วยมีพ่อมีแม่ครับเพื่อนว่าลูกมีพ่อมีแม่กับแผลมีกินมีจอมนะครับ คนคือกันพี่น้อง โทษนะครับเป็นวาเนาะครับเป็นน้ำซุ่มอยู่ครับท่านโทษนะครับผมเป็นน้ำซุ่มนะครับอ่าเป็นวาซุ่มนั่นซุ่มนี่เป็นวาเนาะผู้เฒ่าเพิ่นว่าเอ้ยซุ่มนั่นซุ่มนี่บ่เราเพิ่นว่านะครับเพิ่นว่านะครับหมากไม้บ่หล่นไกลต้นนะครับงัวควายคือกันพี่น้องนะครับทุกอย่างคือกันเมิดควรกูแนวเพิ่นว่าบักท่านล้วนลงกันเป็นบักท่านพี่น้องบ่เป็นบักม่วงดอกนะครับงัวควายคือกัน นะครับผมว่าสายพันธุ์ดีพอพันธุ์ดีน้ำเชื่อดีเนาะครับออกมาก็ดีเมิดผู้ดูแลก็ดีนะครับทุกอย่างครับถามว่าเขาเอาใจใส่นะครับเอาใจใส่สนใจนะครับ ว่าจะเป็นสัตว์ต่างๆงัวควายหมูหมากาไก่กาซามครับพี่น้องเขาเลี้ยงดีนะครับดูแลดีนะครับเฮาหักเขาเขาหักเฮานะครับต่างคนต่างหักกันนะครับก็อยู่นำกันได้นะครับทุกอย่างก็สมบูรณ์นะครับ เทพบุตรเทวดาก็ยกย่องสรรเสริญนี่นะครับเพิ่นว่าอยู่นำกันผัวเมียคือกันครับผมอืมนะครับ หนักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึงนะครับผมอยู่ดีไม่แห้งนะขอบคุณ ทุกกำลังใจกันแล้วกันเด้อนะครับขอบคุณพี่น้องกุหม่องกุบอลเนาะครับ นี่นะครับ เจ เอส ฟาร์ม พี่น้องนะครับสนใจนะครับสนใจอ่าสนใจนะครับติดต่อมาครับพี่น้อง หมู่สองครับทุ่งศรีเมืองสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับโทรศัพท์ ศูนย์เก้าสี่ครับ ห้าสองเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าพี่น้องสนใจเนาะครับ โทรมาหรือว่า ก็เป็นใจขีผมอยู่ดีไม่แห้งครับผมร่ำรวยร่ำรวยนะครับสู้สู้ครับผม สวัสดีครับ